泰山。
ภูเขาไท่ซาน
泰山。
ในอดีตกาลเล่ากันว่าผานกู่เป็นผู้เบิกฟ้าผ่าพิภพ และศีรษะของเขากลายเป็นภูเขาไท่ซาน ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นประมุขของขุนเขายิ่งใหญ่ห้าแห่งของจีน ภูเขาไท่ซานตั้งอยู่มณฑลซานตงทางภาคตะวันออกของจีน มีประวัติศาสตร์หลายพันปีแล้ว ชาวจีนสมัยโบราณเห็นว่าภูเขาไท่ซานเป็นภูเขาที่เชื่อมต่อกับท้องฟ้า ดังนั้นจักรพรรดิทุกยุคทุกสมัยจึงต้องไปบูชาฟ้าบนยอดเขาไท่ซาน เพื่ออธิษฐานให้บ้านเมืองมีความสงบและประชาชนมีความสุข พอขึ้นภูเขาไท่ซานจึงจะรับรู้ถึงความชันและความอันตรายของภูเขาว่าเป็นอย่างไร ภูเขาไท่ซานมีบันไดที่ชันหลายพันขั้น แต่ริมทางก็มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มียอดเขาสลับซับซ้อน และต้นไม้สูงใหญ่ บนยอดเขาไท่ซานจะสามารถชมพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณและทะเลเมฆ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ภูเขาไท่ซานถูกบันทึกเป็นมรดกโลกทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของยูเนสโกพร้อมกัน
泰山。
泰山。